สวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาพระซุ้มกอที่องค์ใหญ่ๆนะ แต่ว่าน่าจะเป็นองค์ครูได้เลยอ่ะเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นเก่าแก่มากๆนะครับ จะกร่อนๆหน่อยแต่สวยนะครับ ชัดเจนมีกนกนะฮะ องค์นี้จะเป็นองค์ครูเลยได้สวย ผมเคยลงไปทีละ แต่แป๊บเดียวก็น่าจะหมดแล้วเพราะว่าเขา คนที่เขา ชอบอะไรเงี้ยเขาก็จะจะเอาไปแต่ลงไปราคาไม่ได้แพงมาก นะครับเท้าเธอกระดกเห็นได้ชัดเจนเลย เพราะว่าจริงๆแล้ว ตรงเนี้ยที่ที่ ที่ต้องเอามาบอกตรงนี้ก็เพราะว่าเนื้อเป็นอย่างนี้เพราะว่า พระพวกนี้ส่วนมากแล้ว เอ่อไม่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 ค่อยมีใครทำปลอมเพราะมันขายไม่ได้ นะครับ ผมก็เลย กล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าอันเนี้ยแท้ๆเลย นะครับ อาจจะเป็นองค์ครูแล้วเอาไปดูก็ได้นะครับ ทุกอย่างชัดเจนหมด นะฮะชัดเจนแล้วก็สวยเนื้อก็สวยมากๆเนื้อนี่แร่ดอกมะขามนี่จริงแล้วก็ขึ้นเป็นจุดๆๆนะแต่เพียงแต่ว่า พระผู้นี้อยู่นานมันก็จะออกกร่อนๆนิดนึงกร่อนๆหมายถึงว่าเขาก็จะเหมือนกับ อ่า อยู่แช่น้ำอยู่นานๆแล้วเอาขึ้นมามันก็จะไม่มันจะแช่น้ำตลอดน้ำไม่แห้ง พอขึ้นมาปุ๊บมันก็คล้ายๆกับผิวจะเป็นยุ่ยแล้วก็ผิวเน่าอะไรลักษณะอย่างนั้นนะแต่ก็จะแข็งแกร่งอยู่เพราะว่าเป็นดินเผา พอเป็นดินเผาเนี่ยมันก็จะออก อ่าเหมือนกับยุ่ยๆนิดๆแต่เพียงแต่ว่าอันเนี้ยอายุได้แต่แกร่ง นะครับและพิมพ์ก็ยังสวยงามอยู่นะฮะพิมพ์ก็ยังสวยงามแต่องค์ใหญ่ๆเลยอันนี้ องค์ใหญ่ๆเลยกรุทุ่งเศรษฐีนะครับ มีมาสี่ห้าองค์นะฮะ อันนี้มีไม่เยอะหรอก ถ้าใจพูดตรงๆก็คือครั้งที่แล้วไปชุดหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะเหลือสักสองสามองค์มั้งผมเก็บไว้แค่นั้นแหละ ผมได้ไปอย่างละสิบบ้างสิบห้าบ้างแค่นี้ นะครับก็ฝากพิจารณาลองดูนะฮะถ้าชอบ เอาไปใส่กรอบตั้งบูชาก็ได้หรือแขวนคอก็ยังยังได้อยู่นะผมว่าองค์ขนาดเนี้ย ก็ยังไม่ไม่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคนที่ชอบนะเพราะสมัยสมัยโบราณก็จะคล้องพระองค์ใหญ่กับถากลวดกันน่ะ อย่างนี้กันเลยผมก็เคยเห็นก็ถากลวดมาหลายคนนะ แบบเนี้ย แต่จะเป็นองค์ใหญ่กว่านี้เขาจะถากลวดคล้องคอกัน นะฮะสวยงาม อะไรที่แปลกๆอะไรเงี้ยก็ส่วนมากถ้าพูดถึงเรื่องการปลอมก็คงจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะฮะก็คงจะไปปลอมพระ ที่ที่ขายได้มากกว่า พระพระที่เขาไม่เล่นกันก็ไม่มีใครทำปลอมอยู่แล้ว และส่วนส่วนใหญ่ก็พระไม่เล่นเยอะ ล้านนึงเล่นสักองค์นึงอะไรเงี้ยมันก็เราเองก็เข้าใจอยู่ นะฮะเราก็เลยหันมาเล่นที่ที่ที่เขาไม่นิยมดีกว่า เป็นอะไรที่เก็บได้นะครับบูชาได้แล้วก็แขวนได้ราคาก็ไม่ได้สูงมาก นะครับก็ฝากพิจารณาแล้วก็ลองดู นะครับว่า อยากได้ก็แอดไลน์เข้ามาหรือโทรเข้ามาคุยกัน นะครับ สวยๆเลยสี่ห้าองค์ไม่องค์องค์ไม่มีแตกไม่มีอะไรแต่ขอบขอบจะบิ่นหน่อยท่านเองเพราะว่า กับการเวลาและอายุของเขาก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ นะฮะก็คงไม่มีอะไรแปลกที่พระนานาก็จะมีการอาจจะบิ่นบ้างอะไรบ้างเพราะว่า บางองค์ผู้นี้คงไม่ได้คงจะเป็นแบบที่เก็บไปในหายหายมันแตกหรืออะไรเงี้ยก็คงจะ โดนน้ำโดนลมโดนทราย อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับก่อนไปตามธรรมชาติมัน นะครับถ้าสนใจก็แอดไลน์เข้ามานะครับหรือโทรเข้ามาคุยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ